ไม่ไม่ไม่ได้กินอยู่แล้ว
ไม่เดี๋ยวก่อนผมเอามาวางไว้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกินเองครับ
ไม่เดี๋ยวผมวาง
รายการของเอ่อพี่หนุ่มกรรชัยนะฮะหรือว่ารายการโหนกระแสนะครับผม ทางช่องสามเดี๋ยวนี้ก็ดีๆนะครับผม มีการ เตรียมของขวัญของรางวัลไว้ให้ผู้ที่มาร่วมรายการนะครับผม มี gift voucher อะไรต่างๆนานาและก็ผลิตภัณฑ์สินค้าไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มาร่วมรายการนะฮะแล้วก็เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นนะครับผม <laughs> มีอาหารว่าง <laughs> หยอกนะครับผม มีอาหารว่างแล้วก็มีเอ่อ อาหารนะฮะอย่างที่ทุกคนทราบก็คือน่าจะเป็นอาหารสุนัขนะครับผมไว้ให้ สำหรับน่าจะเตรียมไว้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็ผู้ร่วมดำเนินรายการรวมถึง บางทีบางครั้งก็น่าจะเป็นผู้ที่ติดตามรับชมรายการหรือว่าขาเผือกในโซเชียลอย่างพวกเรานะครับผมสุดยอดมากครับผมพี่หนุ่มกรรชัยครับ